ก็ขอกราบสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะครับเซียนเหลานะครับ วันนี้นะครับเซียนเหลาจะมาวิเคราะห์ผลบอลนะครับ พร้อมแจกทีเด็ดบอลนะครับไปในคลิปนะครับ พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับนัดที่ 25 นะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพบกับไบรตันนะครับ คู่นี้นะครับจะเตะกันในเวลานะครับ ตี 3 นะครับ 15 นาทีนะครับของค่ำคืนนี้นะครับ ทางเจ้าบ้านนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ผลงานโดยภาพรวมนะครับในช่วงหลังของพวกเขานั้นนะก็ต้องบอกว่า ฟอร์มนะครับยังดูกระท่อนกระแท่นนะครับมาอย่างต่อเนื่องเพราะเกมในลีก 8 เกมหลังสุดนะครับพวกเขาเก็บชัยมาได้เพียงแค่ 3 เกมเท่านั้นนะครับ จะหนักไปทางด้าน เสมอนะครับจะเป็นส่วนใหญ่นะครับขณะที่ทีมเยือนนะครับไบรตันนะผลงานโดยภาพรวมนะครับในช่วงหลังของพวกเขานั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่านะครับฟอร์มค่อนข้างดูทรงๆเพราะเกมในลีก 10 เกมหลังสุดนะครับแม้ว่าจะเก็บชัยมาได้เพียงแค่ 3 เกมเท่านั้นนะครับ แต่พวกเขานะครับก็หลุด แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับจาก หนักไปทางด้านเสมอเป็นส่วนใหญ่นะครับเช่นเดียวกัน และเกมนี้นะครับแม้ว่าไบรตันเองนะครับพวกเขาจะต้องบุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านนะครับที่ชื่อชั้นและศักยภาพทีมภาพรวมนะครับดูแกร่งกว่าก็ตามทีนะครับ แต่ถ้าเกมนี้มองว่าไม่น่าจะ ถึงกับดูยากเกินไปนักนะครับเพราะนะครับทางด้านทีมเจ้าบ้านเองนะครับฟอร์มในลีกช่วงหลังครับก็ต้องบอกว่า ไม่ได้อยู่ในช่วงที่ ฟอร์มกำลังดีนะครับ เท่าไหร่นักนะครับบวกกับไบรตันเองพวกเขานะครับก็เป็นทีมที่เล่นได้เหนียวแน่นนะครับและแพ้ยากพอตัวด้วยนะครับทำให้เกมนี้นะครับเชื่อว่านะครับโอกาสที่ทีมเยือนนะครับไบรตันจะบุกมาและน่าจะลุ้นเก็บ3แต้มกลับบ้านได้ในเกมนี้นะครับ มองว่ามีความเป็นไปได้ที่สูงกว่านะครับ เกมนี้เห็นควรเลือกเชียร์นะครับไบรตันนะครับเหมาะสมกว่านะครับ ก็ขอฝากเลือกเชียร์ไว้ด้วยนะครับ ไบรตันนะครับนกนางนวลนะครับชื่อชั้นและศักยภาพทีมภาพรวมนะครับ นั้นนะครับมองว่าอาจจะดูเป็นรองนะครับทางด้านทีมเจ้าบ้านนะครับอยู่เยอะก็ตามที แต่เกมนี้นะครับมองว่าก็ไม่ได้ถึงกับดูเป็นเกมที่ยากเกินไปนักนะครับที่จะลุ้นให้ไบรตันมีแต้มกลับบ้านได้นะครับเพราะต้องบอกว่านะครับ ทางเจ้าบ้านเองนะครับฟอร์มในลีกช่วงหลังนะครับก็จะดู ไม่ได้อยู่ในช่วงที่ฟอร์มกำลังจะดีเท่าไหร่นักนะครับ บวกกับไบรตันนะครับเองพวกเขานะครับก็เป็นทีม ที่เล่นเหนียวแน่นและแพ้ยากเป็น ทุนเดินอยู่แล้วนะครับ เกมนี้เชื่อว่านะครับไบรตันน่าจะบุกมานะครับ ลุ้นมีแต้มกลับบ้านได้นะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับนกนางนวลไบรตันนะครับค่ำคืนนี้ชนะแน่นอนนะครับเซียนเหลาฟันธงเลยนะครับ สุดท้ายนี้ขอฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ช่องเซียนเหลาด้วยนะครับขอบคุณครับ